ในการสำรวจดวงจันทร์ในช่วงเดือนธันวาคมของปี 2021 นะครับ มันก็ได้มีนักวิทยาศาสตร์ เขาไปเก็บภาพอันแปลกประหลาดอันหนึ่งมาได้จากดวงจันทร์ครับ ก็คือถ้าหากใครกำลังมองหน้าจออยู่เนี่ย มันก็จะเป็นภาพของโครงสร้างประหลาดอะไรบางอย่างที่มีลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมแบบเป๊ะๆเลยนะครับ อยู่บนดวงจันทร์ ซึ่งแบบเราก็คงจะรู้กันใช่ไหมครับว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติได้เนี่ย มันแทบจะไม่มีอะไรเลยที่เกิดขึ้นมาเป็นทรงเรขาคณิตเป๊ะๆแบบนั้นนะครับ คือถ้าจะเกิดขึ้นได้เนี่ยมันก็ต้องเป็นการรังสรรค์ของมนุษย์ หรือว่าอะไรบางอย่างที่ไปสร้างมันแต่แบบประเด็นก็คือภาพนี้เนี่ยมันดันไปเก็บมาจากบริเวณที่เรียกว่าด้านมืดของดวงจันทร์หรือว่าหนึ่งในด้านที่มนุษย์เราเนี่ยไม่เคยได้ไปเหยียบไปเยือนมาก่อนนะครับ แล้วแบบนี้ใครล่ะจะเป็นคนได้ไปสร้างสิ่งนั้นอยู่บนดวงจันทร์นะครับผม เพื่อนๆรู้จักดวงจันทร์ของเรากันดีขนาดไหนครับ คือ ก็ไม่รู้ว่ามีใครได้สังเกตหรือเปล่านะครับ ว่าไอ้ชุดความรู้ต่างๆที่เราได้ทราบกันเกี่ยวกับดวงจันทร์ในทุกวันนี้มันก็เป็นความรู้ที่ค่อนข้างจะเก่าพอควรแล้วก็ไม่ได้รับการอัปเดตอย่างจริงจังเลยนะครับ คือนอกจากยุคที่สหรัฐเขาได้แข่งขันกับโซเวียตจนกระทั่งส่งคนขึ้นไปบนดวงจันทร์ได้สำเร็จในยุค 6070 เนี่ยนะ มันก็แทบจะไม่มีมนุษย์คนไหนอะได้ขึ้นไปเหยียบบนดวงจันทร์อีกเลยนะครับ หรือว่าถ้ามีการไปสำรวจดวงจันทร์ในยุคนี้ก็ไม่ได้มีการสำรวจดวงจันทร์แบบเข้มข้นและจริงจังเหมือนในช่วงสงครามเย็นกันแล้วอะจนกระทั่งเมื่อมันได้มาถึงศักราชใหม่หรือว่าไอ้ทุกๆวันนี้ที่เราได้ใช้ชีวิตกันอยู่เนี่ยแหละครับ มันก็เกิดมีผู้เล่นหน้าใหม่ขึ้นมา ซึ่งก็ดูเหมือนว่าจะสนใจในดวงจันทร์มากกว่าทางสหรัฐกับรัสเซียอีกนะครับ ซึ่งนั่นน่ะ ก็คือพี่จีนยังไงล่ะครับ ที่เขานะครับก็ได้ส่งยานอวกาศนะขึ้นไปสำรวจบนดวงจันทร์กันอย่างกระหน่ำเลย และที่สำคัญก็คือจีนนะครับเขาได้ส่งยานอวกาศเข้าไปสำรวจยังจุดที่โลกของเราเนี่ยได้มีความรู้เกี่ยวกับดวงจันทร์ได้น้อยด้วย ซึ่งนั่นก็คือด้านมืดของดวงจันทร์นั่นเอง และแล้วมันก็เลยทำให้พวกเขาเนี่ยได้ไปพบกับเรื่องที่น่าตื่นตาตื่นใจมาอยู่หลายเรื่องกันเลยทีเดียว และที่สำคัญบางเรื่องที่เจอมานะครับ มันก็อาจจะเปลี่ยนแปลงความเป็นอยู่ของมนุษยชาติเราไปตลอดกาลก็ได้นะครับผมซึ่งเรื่องเหล่านี้จะมีอะไรกันบ้างเนี่ยเราก็มาฟังกันเลยดีกว่าครับ รายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary ในวันนี้นะครับ โดยอันนี้แอดก็ไม่รู้นะครับว่าจะมีใครคนไหนเคยสังเกตบ้างหรือเปล่าว่า ไอ้ดวงจันทร์ที่มันเป็นพระจันทร์ของโลกเราเนี่ยนะครับมันจะมีความแปลกประหลาดอะไรหลายอย่างอย่างมากเลย อย่างเช่นถ้าหากเราเอาดวงจันทร์ของเราเนี่ยไปเทียบกับดวงจันทร์ของดาวเคราะห์ดวงอื่นที่มีอยู่ในระบบสุริยะนะ ดวงจันทร์ของโลกเรานะครับก็จะมีขนาดใหญ่มากเลยถ้าเอาสัดส่วนมาเทียบกับตัวโลกนะ คืออย่างเช่นแบบถ้าเราไปมองบนดาวอังคาร ซึ่งเขาเชื่อว่าเป็นดาวที่แบบฝาแฝดคล้ายๆกับโลกเรามากที่สุดใช่ไหมเราก็จะพบว่าดวงจันทร์ของดาวอังคาร2ดวงที่มีชื่อว่าโฟมอสกับดีมอสเนี่ย มันจะมีขนาดเล็กมากเลยนะครับผม คือมีขนาดความกว้างเพียงแค่ 22 กิโลเมตร ส่วนอีกดวงหนึ่งก็ความกว้างเพียงแค่ 12 กิโลเมตรเท่านั้นเอง หรือถ้าจะเทียบให้เห็นภาพก็คือเราสามารถเอาไอ้ดวงจันทร์2ดวงนี้มายัดในจังหวัดกรุงเทพก็ยังได้เลยนะครับผม ส่วนอีกดาวดวงหนึ่งที่มีขนาดใกล้เคียงกับโลกอย่างดาวศุกร์หรือว่าแฝดอีกฝาเนี่ยมันก็ไม่มีดวงจันทร์ได้อยู่เลยนะ แล้วทำไมกันล่ะ ดวงจันทร์ของโลกนี้มันถึงได้มีขนาดใหญ่เบิ้มขนาดนี้ หรือถ้าเราเอาดวงจันทร์ของเราไปเทียบกับดวงจันทร์ของพฤหัสที่ก็มีขนาดใหญ่พอๆกับจันทร์บ้านเรานะ เราก็ไม่สามารถพูดได้อีกว่าดวงจันทร์ของดาวพฤหัสเนี่ยมันใหญ่ เพราะว่าถ้าเทียบกับสัดส่วนของดาวพฤหัสที่แบบบิ๊กบึ้มกว่าโลกเราประมาณน่าจะ300กว่าเท่ามั้ง ดวงจันทร์ของมันน่ะก็ยังเล็กอยู่เลยนะครับ ซึ่งเรื่องนี้เองแหละมันก็เป็นหนึ่งในเหตุผลที่ทำให้บุคคลต่างๆ ไม่ใช่แค่องค์กรนาซาของสหรัฐอเมริกานะครับ เขาก็มีความสนใจอยากจะไปศึกษาเรื่องราวเกี่ยวกับดวงจันทร์ได้มากขึ้น แต่ทว่าพอยิ่งศึกษาไปเท่าไหร่นะ ก็เหมือนกับว่าไอ้ความน่าพิศวงเกี่ยวกับดวงจันทร์เนี่ยมันก็จะยิ่งพอกพูนมากขึ้นเท่านั้นแหละครับ ยกตัวอย่างก็อย่างเช่น ในตอนที่นักบินของนาซาเขาได้บินขึ้นไปบนดวงจันทร์ในช่วงยุค 6070 แล้วก็ไปเอาตัวอย่างหินแล้วก็ดินของดวงจันทร์เนี่ยกลับมาบนโลกใช่ไหมครับ พวกเขาก็ค้นพบว่าไอ้ลักษณะของหินและดินบนดวงจันทร์เนี่ยมันจะมีความคล้ายคลึงกับหินและดินที่อยู่บนโลกกันอย่างเหลือเชื่อเลยนะครับผม ซึ่งนั่นน่ะ มันก็เหมือนกับจะเป็นการหักล้างทฤษฎีโบราณที่คนเขาเชื่อกันว่า ดวงจันทร์ทุกดวงในระบบสุริยะของเราเนี่ยนะมันก็ต้องเกิดมาจากการที่ดาวเคราะห์ได้ไปดูดเอาเศษดาวหรือเศษขยะอะไรที่มันล่องลอยมาให้มาโคจรอยู่รอบๆตัวมันนะครับ หากแต่ว่าถ้ามันเป็นเศษขยะอวกาศจริงๆไอ้สภาพของมันก็น่าจะมีความแตกต่างกับโลกไปหน่อยสิ นี่ทำไมมันแบบเหมือนกันเหมือนกับถูกแยกออกมาจากโลกเลยล่ะ คือไอ้เรื่องดาวเคราะห์ต่างๆไปดูดเศษขยะมาเนี่ยก็อาจจะเป็นไปได้แบบเป็นดวงจันทร์ของดาวเคราะห์ดวงอื่นนะแต่กับดวงจันทร์ของดาวโลกเนี่ยเขาก็มีทฤษฎีว่าเอาจริงๆแล้วดวงจันทร์มันอาจจะเป็นว่าส่วนหนึ่งของโลกมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วก็ได้ หากแต่ว่ามันก็ได้ถูกแยกออกไปภายหลังนะครับผม ซึ่งทฤษฎีนี้เนี่ยเขาก็จะกล่าวว่าในตอนที่โลกเรากำลังก่อตัวขึ้นมาคือแบบเป็นก้อนลาวาร้อนๆเหลวๆอยู่นะครับ มันก็อาจจะมีดาวบ้าบออะไรสักอย่างหนึ่งที่มีขนาดใหญ่เท่ากับดาวอังคารเนี่ยที่ก็ได้ซุ่มซ่ามฉี่ชอบพุ่งชนโลกตุ้มจนทำให้ของเหลวที่อยู่ในโลกตอนนั้นนะครับได้แตกออกมา หรือว่าโลกเนี่ยตอนที่หมุนตัวกำลังก่อสร้างอยู่ มันก็ได้เหวี่ยงแรงไปจนกระทั่งลาวาของโลกได้กระเฉาะออกไปนอกอวกาศนะครับ แต่แล้วเนี่ยลาวาร้อนๆเหล่านั้นมันก็ไม่ได้หลุดไปไกลไหน เนื่องจากว่าไอ้ตัวของโลกเนี่ยก็ยังมีแรงดึงดูดอยู่นะครับ มันก็ไปดูดให้แบบเศษลาวาเหล่านั้นนะได้ไปหลอมรวมเป็นก้อนกัน หลังจากนั้นก็ได้กลายร่างมาเป็นดวงจันทร์ของโลกนั่นเองนะครับผมซึ่งไอ้ทฤษฎีนี้เนี่ยมันก็เลยอธิบายว่าทำไมดวงจันทร์ของโลกนะครับถึงได้มีลักษณะผืนดินผืนหินอะไรคล้ายๆกับดาวโลกกันเลยซ้ำๆก็ยังมีขนาดที่ใหญ่กว่าดวงจันทร์ดวงอื่นด้วยนะครับผมแต่ทว่าอันนี้เองเนี่ยก็ต้องขอบอกก่อนนะว่ามันยังเป็นเพียงแค่ทฤษฎีเท่านั้นนะครับผม เพราะว่าเอาจริงๆแล้วเรื่องราวที่เราได้รู้มาเกี่ยวกับดวงจันทร์เนี่ยมันก็น้อยมากกว่าที่เราคิดนะที่ถ้าหากใช้แอดเปรียบเทียบภาพให้เพื่อนๆเห็นว่ามันน้อยยังไงเนี่ยเราก็ต้องบอกว่าอย่างนี้แล้วกันอะไอโครงการอพอลโลของสหรัฐอเมริกาที่เขาบอกว่าสหรัฐเนี่ยได้เคยมีการส่งนักบินหลายคนนะครับขึ้นไปเหยียบขึ้นไปสำรวจไปเก็บของอะไรบนดวงจันทร์มาบนโลกเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอพอลโล11 12 14 18คือเอามารวมกันทั้งหมดแล้วนะครับมันยังมีเนื้อที่ที่เขาได้ไปสำรวจเพียงแค่25 ตารางกิโลเมตรเท่านั้นเองนะหรือถ้าจะเปรียบเทียบภาพให้คนไทยอย่างเราเห็นก็เหมือนกับประมาณแค่4เขตพระนครในกรุงเทพอะนั่นน่ะคือจังหวัดกรุงเทพมันยังไม่ถึงเลยใช่ไหมครับแล้วมันก็คงจะเป็นเรื่องที่แบบไม่สมเหตุสมผลเลยถ้าหากใครมาเดินแค่แบบเขตพระนครกรุงเทพแล้วก็บอกอ่ะข้าได้รู้จักกรุงเทพดีทั้งกรุงแล้วนะครับนั่นแหละก็เหมือนกับดวงจันทร์ครับคือเรายังรู้จักดวงจันทร์เพียงแค่25 ตารางกิโลเมตรเท่านั้นเองนะซึ่งอันนี้ถ้าใครสงสัยว่าเอาแล้วทำไมสหรัฐกับโซเวียตเขาไม่ไปสำรวจดวงจันทร์ต่อกันแล้วล่ะแบบบ้าอยากสำรวจกันมากไม่ใช่เหรอเราก็ต้องบอกว่ามันเกิดเรื่องราวของสงครามขึ้นมานะครับที่ตอนนั้นสหรัฐก็ต้องเอาเงินจำนวนมากไปทุ่มกับสงครามก็เลยทำให้งบในการสำรวจอวกาศเนี่ยมันมีน้อยลงครับและโปรเจกต์ในการสำรวจดวงจันทร์เนี่ยมันก็เลยได้ง่อยไปเลยที่พอจะกลับมาเข้าอวกาศอะไรอีกทีนะพวกเขาก็มุ่งไปนู้นแล้วไปดาวที่ไกลกว่าครับไปดูดาวอังคารอะไรกันมันก็เลยได้ทำให้ดวงจันทร์นะครับก็ไม่ได้รับความสนใจในการสำรวจมาอยู่นานนมเลยจนกระทั่งในช่วงเวลานี้แหละซึ่งเป็นช่วงเวลาที่จีนได้เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับทางองค์กรอวกาศของจีนหรือชื่อเป็นภาษาจีนว่ากัวเจียหังเทียนฉีนะครับเขาก็ได้ลงทุนอย่างมากเลยในการจะวิจัยและก็สำรวจอวกาศโดยเฉพาะดวงจันทร์เลยนะครับคือตั้งแต่ก่อนยุคที่โควิดจะมาเล็กๆแล้วอะประเทศจีนนะครับเขาก็เหมือนกับจะทุ่มทั้งเงินทุ่มทั้งแรงคนจำนวนมากเลยเพื่อจะไปสำรวจดวงจันทร์แล้วก็หาหลากหลายคำตอบที่เราได้มีมาเกี่ยวกับดวงจันทร์นั้นช้านานเนี่ยเอามาให้ได้นะครับผมซึ่งพี่จีนในรอบนี้เนี่ยแกก็ไม่ได้ขึ้นไปสำรวจเพียงแค่ด้านสว่างของดวงจันทร์เท่านั้นหรือว่าด้านที่ดวงจันทร์เนี่ยได้หันหน้าเข้ามาหาโลกนะครับแต่ว่าพี่จีนเนี่ยก็ยังมีแผนที่จะสำรวจอ้อมไปไกลไปถึงด้านมืดของดวงจันทร์กันเลยหรือว่าด้านของดวงจันทร์ที่ชาวโลกเราเนี่ยไม่เคยได้มองเห็นกันมาก่อนเลยนะครับคืออันนี้หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้นะว่าทำไมเวลาเรามองไปยังดวงจันทร์ทีไรเนี่ยเราจะเห็นแต่ด้านเดียวใช่ไหมครับที่นี่นะมันก็เกิดมาจากว่าระยะเวลาในการหมุนรอบตัวเองของดวงจันทร์กับโลกกับการโคจรของดวงจันทร์รอบโลกเนี่ยมันเป็นระยะที่เป๊ะๆกันเลยนะครับมันก็เลยได้ทำให้ไม่ว่าดวงจันทร์จะโคจรไปตรงไหนของโลกเนี่ยดวงจันทร์ก็จะหันอยู่หน้าเดียวนะเข้ามายังโลกนะครับก็คือหน้าที่มีกระต่ายในจันทร์อยู่นี่แหละแต่เราซึ่งอยู่บนโลกนะครับ ก็จะไม่เคยเห็นอีกด้านหนึ่งเลยของดวงจันทร์จนเราเนี่ยก็เลยเรียกส่วนนั้นว่าเป็นด้านมืดของดวงจันทร์นั่นเองนะครับ ซึ่งถามว่าแล้วทำไมตลอดเวลามนุษย์ของเราเนี่ยถึงไม่เคยเข้าไปสำรวจยังด้านมืดของดวงจันทร์เลยนะ คือด้านนั้นเนี่ยมันได้มีสัตว์ประหลาดอะไรที่น่ากลัวซ่อนกันอยู่หรือยังไง เราก็ต้องบอกว่ามันไม่ใช่นะครับผม ก็คือเหมือนกับว่าย้อนกลับไปในยุค 60-70 ที่เขาได้สำรวจดวงจันทร์อยู่เนี่ย เทคโนโลยีของบ้านเราอะมันยังไปไม่ถึงนะครับ คือถ้าหากเราส่งยานอ้อมไปอีกส่วนหนึ่งของดวงจันทร์ใช่ไหมไอ้ทางพวกกรมอวกาศต่างๆที่ติดต่อไปจากโลกเนี่ยเขาก็บอกว่าสัญญาณเขาอะมันส่งต่อไปไม่ถึงนะครับ คือมันโดนความหนาของดวงจันทร์บดบังสัญญาณอะไรเอาไปไว้หมด ซึ่งถ้าหากว่าเขาจะพัฒนาเทคโนโลยีที่มันได้ส่งสัญญาณให้ดีในยุคนั้นได้เนี่ยนะ ก็ว่ากันว่ามันจำเป็นต้องทุ่มทุนกว่าอีกหลายสิบสิบล้านนะครับผม ทางองค์กรอวกาศก็เลยแบบ ก็ไม่คุ้มอ่ะทุ่มเงินไปสำรวจกับดาวอังคารดีกว่าไหมนั่นแหละครับ ด้านมืดของดวงจันทร์เนี่ยก็เลยได้ถูกทิ้งเมินไม่สนใจกันมาอยู่อย่างยาวนานนะครับ แต่ทว่าเมื่อมันมาถึงในยุคนี้ที่ไอตัวส่งสัญญาณหรือว่าเทคโนโลยีในการสื่อสารอะไรมันได้พัฒนาไปไกลขึ้นนะ พี่จีนในยุคนี้นะครับเขาก็เลยสามารถส่งยานของเขาเนี่ย ให้ได้อ้อมไปยังด้านมืดของดวงจันทร์ได้นั่นเอง ซึ่งเอาจริงๆแล้วไอ้คำว่าด้านมืดของดวงจันทร์เนี่ยใช้แล้วมันก็ดูอาจจะไม่ค่อยถูกต้องสักเท่าไหร่นะครับผม เพราะว่าพอพูดว่าด้านมืดปุ๊บเนี่ยเราก็จะนึกว่าดวงจันทร์ด้านนั้นมันจะมืดมิดตลอดกันหมดเลยใช่ไหม แต่ไม่ใช่นะครับผม ไอ้ดวงจันทร์ด้านนั้นเนี่ยมันก็ได้รับพระอาทิตย์อยู่ไม่ต่างอะไรกับดวงจันทร์ที่มันได้หันหน้าเข้าโลกกันเลยนะ เนื่องจากว่าไอ้ตอนที่มันหันหน้าให้กับโลกเราเนี่ยด้านหลังมันก็ไปชนกับพระอาทิตย์ใช่ไหมครับผม คือเอาจริงๆด้านนั้นมันอาจจะสว่างกว่าด้านที่หันหน้าเข้าโลกเราด้วยนะ แอดก็เลยจะขอเรียกด้านมืดของดวงจันทร์ว่าอีกด้านของดวงจันทร์ก็แล้วกันนะครับ เราจะได้ไม่เข้าใจผิดๆกัน แต่ทีนี้เนี่ยเรามาดูกันกับเรื่องที่น่าสนใจมากกว่านั้นไปดีกว่า ก็คือแล้วที่อีกด้านหนึ่งของดวงจันทร์เนี่ยคนจีนเขาได้ไปเห็นอะไรกันมาล่ะ ซึ่งอย่างแรกเลยนะครับเขาก็บอกว่าอีกด้านหนึ่งของดวงจันทร์เนี่ยมันจะมีหน้าตาที่แบบแตกต่างกับพระจันทร์ซึ่งเราได้มองเห็นจากโลกเราอยู่อย่างสิ้นเชิงเลย คือถ้าใครนึกภาพพระจันทร์ในทุกวันนี้เนี่ยเราก็จะมองเป็นแบบดวงอะไรที่ขาวๆเนียนๆแล้วก็อาจจะมีจุดด่างๆเทาๆดำๆเหมือนกับอารมณ์แบบเวลาคนทำน้ำหกใส่คอนกรีตนะและจุดที่น้ำหกไปมันก็จะแบบมีสีเข้มกว่ามากใช่ไหมครับแต่ว่ารอยน้ำเนี่ยมันก็จะเป็นรอยอย่างชัดเจนเลยหากแต่พอกลับไปที่อีกด้านหนึ่งของดวงจันทร์นะครับมันกลับไม่ได้มีรอยแบบนี้ครับแต่มันกลับเป็นรอยของหลุมอุกกาบาตต่างๆที่แบบตะปุ่มตะป่ำเต็มดวงจันทร์เลยนะครับผมคือถ้าหากเปรียบเทียบดวงจันทร์ตรงนั้นเป็นหน้าคนเนี่ยนะมันก็จะเป็นหน้าคนที่แบบมีแผลเป็นของสิวอะขึ้นเป็นหลุมเป็นบ่ออยู่เต็มหน้าเลยนะครับผมและหนึ่งในบรรดาหลุมสิวเหล่านั้นถ้าหากใครได้สังเกตในรูปที่แอดได้แปะไว้อยู่บนหน้าจอนะเราก็จะเห็นได้ว่ามันมีหลุมเมกาสิวของดวงจันทร์อยู่นะครับผม นั่นก็คือตรงส่วนล่างๆของดวงจันทร์ที่เขาเรียกว่าขั้วโลกใต้ของดวงจันทร์เนี่ยแหละจะมีลักษณะเหมือนกับแผลสิวอะไรใหญ่ๆนะได้เกิดขึ้นมาเป็นดำๆเลยซึ่งตรงนั้นนะครับเขาก็ว่ากันว่ามันเป็นร่องรอยของเมื่อสมัยที่ดวงจันทร์เนี่ยเคยได้โดนอุกกาบาตลูกใหญ่ๆลูกหนึ่งพุ่งเข้ามาชนดวงจันทร์นะครับและอุกกาบาตไอ้ลูกนั้นเนี่ยมันก็ได้จมลึกลงไปในดวงจันทร์จนกระทั่งกลายเป็นเนื้อเดียวของดวงจันทร์กันเลยที่พอหลังจากดวงจันทร์ได้เย็นตัวจากการชนลงแล้วเนี่ยไอ้ร่องรอยตัวนั้นมันก็เลยกลายเป็นสีดำๆเหมือนกับเป็นแผลเป็นสิวอยู่แบบใหญ่เป้งเลยนะครับและผลอีกอย่างหนึ่งจากการพุ่งชนก็คือมันเหมือนจะไปทำให้ชั้นเมนเทิลหรือว่าไอ้ชั้นหินเหลวข้างในของดวงจันทร์เนี่ยมันได้แตกทะลักแล้วก็ออกมาเย็นตัวอยู่ด้านนอกนะครับซึ่งไอ้สิ่งนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ยานอพอลโลของสหรัฐอ่ะไม่เคยเจอมาก่อนเลยนะเนื่องจากว่าอีกด้านหนึ่งมันก็ไม่มีนะครับผมแต่ยานสำรวจของจีนเนี่ยมันก็ไปเจอมาได้ซึ่งนั่นแหละพอหลังจากเขาเจอนะครับมันก็ทำให้มนุษย์เราได้สำเนียกขึ้นเลยว่าเอาแล้วเอาแล้วจริงๆแล้วเนี่ยไอ้ความรู้ที่มนุษย์เราได้มีเกี่ยวกับดวงจันทร์มันยังน้อยมากเลยนะครับมันก็เลยได้ทำให้นั่นแหละจีนก็เลยได้เร่งส่งยานอวกาศขึ้นไปสำรวจดวงจันทร์ในครั้งต่อๆกันมาอีกนะครับผมซึ่งในครั้งต่อๆกันมาเนี่ยพี่จีนน่ะก็ยังได้ไปเก็บเอาเศษหินเศษดินต่างๆของดวงจันทร์ตรงนั้นนะครับลงมาเพื่อทำการศึกษาต่อบนโลกด้วยแล้วพวกเขาก็พบว่าไอ้เศษหินของดวงจันทร์ในบริเวณนั้นเนี่ยมันก็มีความแตกต่างกันสิ้นเชิงเลยกับหินตรงบริเวณที่ยานอพอลโลต่างๆของอเมริกาได้ไปเก็บลงมาได้นะครับคือเขาบอกว่าหินจากไอ้ตรงอีกด้านหนึ่งของดวงจันทร์น่ะมันจะมีทั้งความเหนียวและความหนามากกว่าหินของดวงจันทร์ในด้านที่หันหน้าเข้าโลกเรานะนอกจากนั้นเองไอ้อายุของหินที่เก็บได้จากตรงเนี้ยมันก็ยังได้มีอายุน้อยกว่าหินจากดวงจันทร์ซึ่งได้หันหน้าเข้าโลกเราอย่างมากนะครับซึ่งไอ้เรื่องนี้เนี่ยมันก็ได้สร้างความน่าตื่นเต้นให้มากกับหมู่นักวิทยาศาสตร์แล้วก็เหล่าเนิร์ดที่สนใจเรื่องดวงจันทร์เลยนะเนื่องจากว่าไอ้ความเชื่อที่เราเชื่อกันมาตั้งแต่นานนมนะเราก็เชื่อว่าดวงจันทร์ในด้านที่หันหน้ามาสู่โลกเราเนี่ยมันจะมีความอ่อนเยาว์มากกว่าอีกด้านหนึ่งที่หันหน้าออกไปเนื่องจากว่าในตอนที่ดวงจันทร์ได้กำเนิดตัวขึ้นมาใหม่ๆใช่ไหมคือเป็นลาวาร้อนๆเหลวๆกำลังเย็นตัวลงนะครับไอ้ด้านที่มันหันออกไปห่างจากโลกเนี่ยมันก็น่าจะเย็นได้เร็วกว่าเนื่องจากว่าด้านที่มันหันหน้าเข้าโลกเนี่ยก็ยังคงจะได้รับความร้อนจากลาวาเหลวๆของโลกที่กำลังก่อตัวอยู่นะครับผมซึ่งถ้าหากมันเป็นอย่างนั้นจริงเนี่ยไอหินจากดวงจันทร์ในด้านที่มันหันหน้าเข้าโลกเราเนี่ยมันก็ต้องมีอายุที่อ่อนเยาว์กว่าสิแต่จากการไปเยือนมาของยานอวกาศจีนในรอบนี้นะครับมันก็ทำให้เราค้นพบแล้วว่าไอ้ทฤษฎีที่เราได้พูดมาดังกล่าวข้างต้นเนี่ยมันไม่น่าจะจริงนะเพราะว่าไอ้ด้านที่ได้อ่อนเยาว์กว่ามันกลับเป็นด้านที่หันออกไปจากโลกเรายังไงล่ะแต่ว่าทำไมมันถึงได้กลายเป็นอย่างนี้ไปได้เนี่ยอันนี้มันก็ยังไม่มีทฤษฎีมาตอบคำถามได้นะครับคือคนเขาก็กำลังหาคำตอบกันอยู่ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งซึ่งน่าตื่นเต้นที่ประเทศจีนเนี่ยเขาได้ไปเจอมาบนดวงจันทร์แล้วบอกว่า มันอาจจะเป็นสิ่งที่เปลี่ยนแปลงความเป็นอยู่ของมนุษยชาติเราไปตลอดกาลเลยก็ได้นะครับ นั่นก็คือเรื่องราวของการที่เขาเนี่ยได้ไปค้นพบกับแร่หายากชนิดใหม่อันหนึ่งน่ะที่ไม่เคยมีใครได้เจอมาก่อนเลยบนดวงจันทร์นะครับผมประเทศจีนเนี่ยก็เลยได้ตั้งชื่อเจ้าแร่นี้ว่า Chang'e ไซต์เลยนะครับหรือว่าตั้งชื่อตามชื่อยานที่เมืองจีนเขาได้เอาขึ้นไปสำรวจนั่นแหละยาน Chang'e นะครับผมซึ่งเราถามว่าไอ้แร่ชนิดเนี้ยมันมีหน้าตายังไงหรือว่ามีความสำคัญยังไงเหรอทำไมถึงบอกว่ามันได้สำคัญต่อมนุษยชาติขนาดนั้นนะครับ ก็คือไอ้เจ้าแร่ Chang'e ไซต์เนี่ยมันจะมีหน้าตาที่คล้ายๆกับ ผลึกคริสตัลใสๆไร้สีนะที่ถึงแม้ว่าตอนที่จีนไปเก็บมาได้เนี่ยขนาดของแร่ครับมันจะมีขนาดเท่ากับแค่เส้นผมของคนอะไรเท่านั้นเองนะแต่ว่าแค่นั้นแหละมันก็เพียงพอแล้วกับการที่พวกเขานะครับจะได้ไปศึกษาองค์ประกอบข้างในแร่ว่ามันได้มีธาตุที่ชื่อว่าฮีเลียม3อยู่กันเพียบเลยนะครับผมที่ความสำคัญของเจ้าธาตุฮีเลียม3นี่ก็คือเขาว่ากันว่ามันจะเป็นธาตุที่สามารถนำมาให้พลังงานสะอาดกับโลกเราได้แบบไม่จำกัดเลยนะครับผมคือสมมุติว่าถ้าหากเราได้แร่ตัวนี้มาใช้งานจริงๆนะเราก็ไม่ต้องกังวลเลยว่าโลกนี้จะน้ำมันหมดจะถ่านหินหมดหรือไม่ต้องกังวลแม้กระทั่งสภาพของมลภาวะที่มันจะเกิดมาจากการใช้พลังงานต่างๆอย่างเช่นแบบน้ำมันก็จะมีพวกกงกากน้ำมันถ่านหินก็จะทิ้งแบบเขม่าดำๆหรือแม้กระทั่งพลังงานนิวเคลียร์เนี่ยที่ปัจจุบันเราได้ระเบิดมาแล้วเราก็กลัวมันจะมีกากกัมมันตภาพรังสีนิวเคลียร์ไปทำให้ใครเป็นมะเร็งอะไรกันนะเขาก็ว่ากันว่าถ้าหากเราได้นำเอาฮีเลียม3ตัวนี้มาเป็นพลังงานได้อะไอกากกัมมันตภาพรังสีที่ได้มาจากการผลิตนิวเคลียร์หรือแม้กระทั่งไอฝุ่น PM 2.3 เนี่ยมันก็จะน้อยลงอย่างมีนัยสำคัญเลยนะครับผม แต่ปัญหาอย่างหนึ่งก็คือเราก็ไม่รู้นะครับว่าเราจำเป็นจะต้องใช้ช่วงเวลากว่าอีกกี่ชั่วอายุคนเราถึงจะมามีพลังงานชนิดนี้ได้เพราะว่าหนึ่งไอการจะผลิตพลังงานได้จากฮีเลียม3เนี่ยนะเขาก็ว่ากันว่ามันจำเป็นจะต้องใช้วิธีคล้ายๆกับการผลิตพลังงานนิวเคลียร์คือมีการสร้างเตาปฏิกรณ์อะไรขึ้นมาแต่ว่ามนุษย์เราเนี่ยก็ยังไม่ได้มีองค์ความรู้ในการสร้างเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์สำหรับธาตุฮีเลียม3นะครับส่วนปัญหาอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือแล้วเราจะไปขนเอาธาตุเนี้ยมาจากดวงจันทร์ยังไงซะเยอะแยะนะครับผมคือแบบเมื่อถึงวันนั้นนี่ไอ้ก็จินตนาการภาพว่ามนุษย์เราก็คงจะไปเปิดเหมืองขุดแล้วก็ไปทำลายสภาพของทรัพยากรบนดวงจันทร์กันต่อแล้วแหละ ซึ่งอันนี้ถ้าหากใครสงสัยว่าแล้วทำไมเจ้าแร่ชนิดนี้เนี่ยมันถึงมีอยู่แค่บนดวงจันทร์ล่ะบนโลกเราเนี่ยมันไม่มีเลยเหรอก็ไหนบอกว่าโลกเรากับดวงจันทร์ก็คล้ายๆกันมันเกิดมาพร้อมๆกันยังไงล่ะมันก็เกิดขึ้นมาจากที่ว่าโลกเราเนี่ยมันดันมีสนามแม่เหล็กยังไงล่ะครับผมที่ก็ได้ป้องกันสิ่งซึ่งเรียกว่าลมสุริยะหรือว่าสิ่งที่ถ้าหากมนุษย์เราได้เจอบ่อยๆนั่นก็จะตายกันเลยหรือว่าพวกมือถือเนี่ยก็จะใช้การไม่ได้นะครับผมไอสนามแม่เหล็กของโลกเราเนี่ยก็ได้ป้องกันลมสุริยะเอาไว้ แต่ว่าดวงจันทร์เนี่ยมันกลับไม่มีครับมันรับเอาลมสุริยะพวกนี้ไปเต็มๆเลยซึ่งข้อดีของเรื่องนี้ก็คือลมสุริยะเนี่ยมันก็จะไปเปลี่ยนแปลงพวกธาตุอะไรที่มันอยู่ในตัวของดวงจันทร์นะพอรับไปนานๆปุ๊บมันก็กลายเป็นฮีเลียม3นะครับนั่นแหละมันก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมฮีเลียม3เนี่ยถึงได้มีอยู่แค่ในดวงจันทร์ไม่ได้มีอยู่บนโลกนะครับผมซึ่งเราก็หวังว่าสักวันหนึ่งมนุษย์เราก็คงจะมีพลังงานสะอาดอะไรแบบแท้จริงขึ้นมาใช้กันนะครับผม แต่ทีนี้เนี่ยเรามาสู่เรื่องที่น่าตื่นเต้นซึ่งแอดได้เกริ่นเอาไว้ในตอนต้นดีกว่าที่บอกว่านักวิทยาศาสตร์จีนเขาก็ได้ไปเก็บภาพประหลาดอันนึงมาจากพื้นผิวดวงจันทร์ได้นะคือเขาไปเก็บภาพเหมือนกับสิ่งก่อสร้างอะไรที่มันเป็นโครงสร้างสี่เหลี่ยมนะอยู่บนนั้นได้ซึ่งจนถึงทุกวันนี้นะครับมันก็ยังไม่ได้มีคำตอบ 100% เลยว่าไอ้เจ้าสิ่งนั้นเนี่ยมันคืออะไรเพราะเหมือนจะเป็นภาพที่อยู่ไกลมากแล้วยานยังขับไปไม่ถึงนะมันก็เลยได้เกิดผู้คนได้ล่ำลือกันอีกแล้วครับถึงเรื่องราวของมัมมี่เฮ้ยไม่ใช่เอเลี่ยนแอดไปเที่ยวอียิปต์มากเกินไปมัมมี่อยู่ในหัวเลยคนก็ได้จินตนาการไปว่าหรือว่ามันจะเป็นเอเลี่ยนเนี่ยได้ขึ้นไปสร้างอะไรบางอย่างอยู่บนดวงจันทร์หรือเปล่าแต่ด้วยความที่แฟนๆช่องเราก็คงจะรู้ใช่ไหมครับว่าแอดนี่ก็เป็นคนที่ไม่ชอบเชื่ออะไรแบบงมงายเพ้อเจ้อแบบนั้นนะครับเราก็เลยลองไปหาหลักฐานอะไรที่มันดูเป็นคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์ที่มันพอจะดูน่าเชื่อถือได้มากกว่านั้นนะครับผมซึ่งสิ่งที่แอดไปเจอมาแล้วมันน่าเชื่อถือมากกว่าเนี่ยก็คือมันอาจจะเป็นไปได้ครับว่าไอ้ภาพสี่เหลี่ยมๆที่เราเห็นเนี่ยมันก็เกิดขึ้นมาจากแค่ความไม่คมชัดของกล้องแหละครับผมคือพอเราถ่ายอะไรไปภาพละเอียดไม่ชัดเนี่ยมันก็จะเป็นภาพแบบพิกเซลเป็นสี่เหลี่ยมมาใช่ไหมคือไอ้ตรงบริเวณนั้นเนี่ยมันอาจจะเป็นก้อนหินหรือภูเขาอะไรก็ได้ไงแต่พอคนเห็นมันไม่ชัดแล้วเอาภาพไอ้พิกเซลอะมาขยายนะครับมันก็เลยเป็นสี่เหลี่ยมไม่มองเห็นคนก็เลยได้มโนภาพไปว่ามันเป็นโครงสร้างอะไรที่เป็นสี่เหลี่ยมกันนะสิซึ่งอันนี้เองนะครับถ้าหากใครยังอยากรู้ความลับอื่นๆอย่างเช่นแบบความลับของดาวเคราะห์ทั้ง8ดวงในระบบสุริยะเราเนี่ย เพื่อนๆก็สามารถคลิกเข้าไปฟังได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับผมและสำหรับวันนี้เนี่ยแอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย